สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ยังสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำท่าสบก ในยังตำบลท่าคล้ออำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะ นี่เป็นดิโปรเจกต์นะกับภารกิจมาตามรอยสำรวจถ้ำลับแลนี่คือหนึ่งสถานที่เลยที่ต้องบอกว่ามี ความ unseen มากๆที่หนึ่งเลยที่ผมเชื่อว่าน้อยคนจะได้มาเห็นที่นี่กัน อย่างบริเวณจุดนี้นะอันนี้คือจุดที่ผมขึ้นมาที่บริเวณยอดเขาเลยซึ่งใช้ skill ในการปีนป่ายอยู่พอสมควรมันไม่ใช่เส้นทางที่ เดินง่ายเลยนะเดี๋ยวคงได้เห็นบรรยากาศที่ผมจะ เก็บตกตั้งแต่เส้นทางที่ผมอยู่บนยอดเขาเนี่ยอันนี้คือแค่มาเก็บตกบรรยากาศของวิวทิวทัศน์ให้เห็นเฉยๆเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าคนที่ตามรอยมาเนี่ยจะมีโอกาสได้ ปีนป่ายขึ้นมาเหมือนผมหรือเปล่าคือข้างบนเนี่ยนอกจากเรื่องราวของพื้นที่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของ รอยพระพุทธบาทซึ่งผมได้รับความอนุเคราะห์จากพระอาจารย์ท่านนะที่แนะนำว่าด้านบนเนี่ยก็มีในส่วนของรอยพระพุทธบาทซึ่งจะเห็นมีธงปักอยู่ตรงบริเวณ ฝั่งนั้นนะอันนี้คือทางที่ผมขึ้นมาอันนี้ก็ลองเดินสำรวจมาทั่วๆแหละเพื่อให้เห็นบรรยากาศเนี่ยอย่างตรงนี้ก็ อันตรายนะผมต้องเน้นย้ำก่อนเลยว่าใครที่จะตามรอยมาในเส้นทางตรงนี้มันยังไม่ได้เป็นเส้นทางที่เดินง่ายเลย เป็นหินแบบคมๆแบบนี้ตลอดเส้นทางซึ่ง สำหรับผมที่เป็นสาย ลุยสายผจญภัยอยู่แล้วอ่ะก็คือ มันไม่ใช่เส้นทางที่ ลำบากมากแต่ก็อันตรายต้องยอมรับอย่างนึงเพราะว่ามันเป็นหินคมๆแล้วก็การเดินการอะไรที่แบบต้องใช้รองเท้าที่ save ตัวเองหน่อยแล้วกันสำหรับ คนที่ตามรอยมาอย่างไงคงได้เห็นบรรยากาศโดยรวมที่เส้นทางที่ผมมานี่นะ คือตอนแรกขึ้นมาก็ยังลุ้นอยู่ว่าผมจะเจอหรือเปล่าเพราะพระอาจารย์บอกว่าให้สังเกตที่ธงเอาไว้ ก็พอมาเจอธงก็เดินหาอยู่ระยะหนึ่งก็ได้เจอกับรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาแห่งนี้นะ เนี่ยตรงจุดนี้คือผมเดิน ลุยตะล็อกตอกแตกมาก็เห็นแล้วใครกลัวความสูงก็ถือว่าอันตรายมีวิวเหมือนกันแต่ว่าถ้ามองว่าวิวทิวทัศน์ข้างบนนี่โอ้ใช้ได้เลย สวยงามแล้วก็เป็นจุด unseen หนึ่งเลยที่ อย่างที่กล่าวว่าน้อยคนน่าจะได้เห็นกัน เอาละเดี๋ยวลองมาดูในบรรยากาศ ที่นี่คงจะแบ่งเป็น part หลักๆก่อนระหว่างในส่วนของรอยพระพุทธบาทกับ ถ้ำพญานาคศักดิ์สิทธิ์นะที่ ได้มีโอกาสไปชมแล้วก็คือ unseen จริงเพราะว่า มันไม่ได้เป็นแลนด์มาร์คหรือจุดแหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่า อยู่ในตัวเมืองหรือว่า ในพื้นที่ที่แบบใกล้ชุมชนมากสักเท่าไหร่ถ้าจากที่ขับมอเตอร์ไซค์มานะ แต่ก็เหมือนเป็น นิมิตหมายอันดีที่วันนี้มีโอกาสได้มาตามรอยแล้วก็ได้เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นกันก็จะได้ ให้ตามรอยมาที่นี่เยอะๆเอาละตรงนี้ อย่างที่กล่าวไว้นะเดี๋ยวตรงนี้ผมคงต้อง ขอ save ตัวเองในการ เดินหน่อย มันค่อนข้างจะ อันตรายอยู่ โอเค ตรงนี้นะครับคือบริเวณส่วนของรอยพระพุทธบาทที่ผมกล่าวไว้นะ ที่สังเกตได้ก็คือจะมี เหรียญนะที่ น่าจะมี คนที่ตามรอยขึ้นมาบางส่วนแหละที่ ได้มาเห็นก็ถ้าที่ดูนะจะเป็น รอยพระพุทธบาทเบื้องขวานะจะเห็นเป็นลักษณะของ รอยนิ้วเท้าที่อยู่บริเวณฝั่งนี้เป็นฝั่งหรือซ้ายนะ มอง ถ้ามองแบบตรงนี้จะเป็นนิ้วโป้งนิ้วโป้งจะอยู่ฝั่งนี้แสดงว่าเป็นเบื้องซ้าย แต่นี้ไม่ชัวร์นะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆขออนุญาตนะครับ ก็ เนี่ยนะเป็นลักษณะเหมือนรอยนิ้วเลย ดูแปลกตาดีแล้วก็พื้นหินตรงนี้มันจะเรียบจนแบบว่า เห็นได้ชัดเลยนะว่า มันมีความ แปลกไปจาก รอยหินนะ ซึ่ง อย่างที่กล่าวนะเป็นจุดที่น้อยคนที่เขาจะ ได้มีโอกาสขึ้นมาเห็นกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนพาเพื่อนๆมา ชม โอ้แต่ผม ก็ต้องขยับอย่างระวังเหมือนกันนะด้วยความที่เส้นทางมันอันตราย เมื่อกี้ก็สะดุดไปหน่อยนึง แต่นี่นะนี่คือเป็นแค่ภาพบางส่วนที่เผื่อใครตามรอยมาก็ ลองปีนป่ายขึ้นมาดูเดี๋ยวได้เห็นเส้นทาง แต่เชื่อว่าในอนาคตถ้าพื้นที่แห่งนี้มีการพัฒนาไป ในระดับหนึ่งก็คงจะมีเส้นทางที่ขึ้นมาสะดวกกว่าที่ ผมขึ้นมานี่นะ จุดสังเกตก็คือธงตรงนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบรรยากาศของวิวสวยๆก่อนที่จะ ลุยกันต่อ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง ลุยกลับกันแล้วต้อง ฝนก็จะตกนะ เสียงฟ้าฝน ร้องคำรามมาในช่วงนี้ เป็นช่วงหน้าร้อนนะแต่ว่าอากาศมัน ด้วยความที่มันร้อนมากๆมันก็เลย มี เสียงของฟ้าร้องอย่างเงี้ย คือให้มันมีฝนตกบ้างก็ยังดีนะผมรู้สึกว่า ปีนี้ร้อนมากจริง เอาละตอนนี้ภาพตะกุกตะกักหน่อยต้องขออภัยนะเพราะว่า นี่จะเป็นเส้นทางที่ผมต้องลุยกลับแล้วนี่ผมยังไม่แน่ใจว่า จะกลับในเส้นทางเดิมได้ 100% แค่ไหน นี่ก็เป็นธงจุดเดิม ผมกำลังรื้อฟื้นความทรงจำตัวเองนะว่าตอนขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาทางนี้แหละ คือมันก็เป็นอย่างที่กล่าวว่ามันเป็นทางที่ถ้าใครที่เป็นสายลุย สายผจญภัยเนี่ย นี่คือเส้นทางแบบมาตรฐาน เนื่องจากมันเป็นหินที่ เป็นแง่งเป็น ร่องที่แบบว่าพอที่จะลุยได้อยู่ แต่ถ้า คนที่ไม่เคย ลุยแล้วมาเจอแบบเนี้ยเส้นทางเดินที่แบบ อยู่ริมภูเขานี่ก็ อันตราย ต้อง save ตัวเองในระดับหนึ่งนะ ตอนนี้เลยแข่งกับเวลาไปด้วยนะเพราะว่า ฝน ก็เริ่ม ส่งเสียงทักทายแล้ว เน้นย้ำนะใครตามรอยมาเส้นทางแบบนี้คือ รองเท้าที่ safety ตัวเอง จะช่วยได้เยอะเลย อันนี้เป็นแค่ภารกิจแรกนะเพราะว่า จุดที่เป็นไฮไลท์จริงๆคือบริเวณของพื้นที่ถ้ำซึ่ง ก็เป็นถ้ำ unseen ที่หนึ่งที่ น้อยคนจะได้มาเห็นกันนะ เอาละ ตอนนี้ผมกำลัง พยายามจะคลำเส้นทางอยู่นะเพราะว่า จุดที่ขึ้นมา มันจะเป็นก้อนหินอย่างเงี้ยไปตลอดเส้นทางเนี่ย เลย ต้องพยายามดูว่าตรงไหนที่มันเดินแล้วปลอดภัยกับตัวเอง โอเคมาทางนี้ ถูกแล้ว พื้นที่ตรงนี้มันยังไม่ได้เป็นเส้นทางที่ ขึ้นมาได้สะดวกสักเท่าไหร่นะ ตอนที่ขึ้นมาผมเองก็ ตั้งจิตอธิษฐานไว้เหมือนกันว่า ถ้ามีบุญ ก็ขอให้ขึ้นมาแล้วได้เห็น กับรอยพระพุทธบาท ก็คือให้สามารถขึ้นมาที่ เส้นทางนี้ได้อย่างปลอดภัยนะ เนี่ยแล้วดู <laughs> ทางเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะ ใครตามรอยมานี่ก็ เหนื่อยหน่อย แต่ เชื่อว่าไม่ยากเกิน โอ้โหเนี่ย มันก็ยังแบบ รกๆนะแล้วก็ยังคง ธรรมชาติเดิมๆของเขาอยู่ หินแต่ละก้อนก็คือต้อง ชั่งใจหน่อยว่า เหยียบไปแล้ว มันคงไหม เอาล่ะแต่ถ้าถึงตรงนี้แล้วผมว่าก็ เซฟได้แล้วนะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นกุฏิของพระอาจารย์ท่านนะ ตรงนี้ โอ้โห กลัวอย่างเดียวกลัวหินมัน บาดกางเกงแล้วขาดอะเคยเจอแบบสไลด์มาอย่างเงี้ยแล้วเจอ หินเกี่ยวอะ เล่นสักกางเกงขาด โอเคผมเดินมาถึง ตรงนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะ เพราะตรงนี้คือกุฏิของพระอาจารย์ท่านละ วันนี้เป็นตัวแทนพาเพื่อนๆมาเห็นหนึ่งสิ่งที่อันซีน ในเส้นทางของวัดถ้ำท่าสบกแห่งนี้นะ หารีวิวของสถานที่แห่งนี้ก็น้อยเหมือนกันนะ นี่ถ้าไม่ใช่สายคนที่ ชอบเรื่องลึกลับชอบแนวเที่ยวแบบถ้ำเที่ยววัดแบบนี้ก็ โอกาสจะได้เห็นนี้ก็น้อย วันนี้ก็เลยดีใจมากๆเลยที่มีโอกาสได้ มาถึงสถานที่แห่งนี้นะ พอแค่ เบื้องต้นที่ลงไปในพื้นที่ถ้ำก็รู้สึกแบบ ขลังอะรู้สึกแบบขนลุก โอเคถึงตรงนี้ผมถือว่าเซฟตัวเองละก็เลย ถือว่า เก็บตกบรรยากาศได้ในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวนี้ก็ ลุยต่อเนื่องนะกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ถ้ำซึ่งเดี๋ยวจะลงบันไดจุดนี้ไปต่อนะก็ เดี๋ยวขอพักตรงนี้ก่อนแล้วก็ อย่างนะให้เห็นบรรยากาศ <laughs> ว่าเส้นทางที่ผมมาเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ลำบากจริงๆแล้วก็ใครที่จะตามรอยมาก็คือต้องระมัดระวังตัวเองต้องมี skill แล้วก็ต้องเตรียมรองเท้าเตรียมเสื้อแขนยาวเตรียมอะไรที่มัน save ตัวเองในระดับหนึ่งแต่เชื่อว่าที่แห่งนี้วันหนึ่งถ้ามีการพัฒนาไปก็คงจะ มีเส้นทางที่สะดวกกว่านี้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับภารกิจในการสำรวจ กับเส้นทางของ The Project ถ้ำลับแลหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่น้อยคนจะเห็นกันเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ